ไอ้เด่นเขาจ่ายค่าสนามยังวันนี้เนี่ย
6 6 200 โอเคครับ
ไป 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 โอ้ย ไป 6 รอง 100 เดียว
ป๋าพงษ์ เว้ย งูตรงนั้นเลย เฮ้ย ห้ารองอีก ห้ารองอีก ดีมากเลย อารมณ์ เปิดไป มาที่ไหน ป๋าพงษ์ใส่ เฮ้ย โยนไปเลย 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 ให้สุดไปเลย โอ้ ซักแล้ว เห็นไหมเนี่ย ซักแล้ว เห็นไหมเนี่ย
ต้องสักสิมแล้ว เปิดลูกไม่ได้แล้วดิ มันหลายขวดจะ